ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตี 5:20 นาทีนะครับ จะปิดไฟ แล้วกัน ตอนนี้มีดาวนะครับ นั่นหมายความว่า บนยอดเช้านี้น่าจะไม่เกลือ ครับ เดี๋ยวเราไปดู ช่วงเวลาตี 5:30 เป็นช่วงเวลานัดหมายสำหรับคนที่จะไปดูวิวพระอาทิตย์ขึ้นบนยอดดอยหลวงเชียงดาว และอุณหภูมิตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 13-14 องศา ถือว่าอากาศเย็นสบายไม่หนาวมาก โดยการขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ เราจะเดินผ่านเส้นทางเดิม ผ่านเชือกเส้นเดิมนะครับ เพื่อขึ้นไปที่บริเวณยอดนะครับ พี่ <laughs> คอแห้งน่าจะตัวเปียกแล้ว เราขึ้นมาถึงบริเวณยอดในช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเศษ ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันที่แสงสีทองที่เส้นขอบฟ้าเข้ามาแทนที่ดาวบนฟ้าและดาวบนดิน แสงของดวงอาทิตย์เริ่มสาดส่อง ปรากฏให้เห็นเป็นรายละเอียด เรือนยอดของหมู่ไม้ ทะเลหมอก และภูเขาที่อยู่ไกลออกไปเบื้องหน้า และแสงสีทองที่ตกกระทบที่ยอดดอยสามพี่น้อง จุดสูงสุดอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพ ที่ปรากฏได้เห็นเป็นยอดเพียงเล็กน้อยที่เส้นขอบฟ้าทางทิศใต้ และทางขวาที่ระยะทางห่างกันนับร้อยกิโล แต่ดูเหมือนว่าห่างกันเพียงคืบ เป็นที่ตั้งของยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทย มุมมองจากดอยหลวงเชียงดาว สามารถเห็นดอยอินทนนท์ได้ทั้งลูกแบบนี้เลย ตรงกันข้ามที่ฝั่งทิศเหนือ เราจะเห็นดอยผ้าห่มปก และดอยอ่างขางที่เคียงคู่กันอยู่อย่างนี้ นอกจากนั่งเครื่องบินแล้ว จะมีสักกี่ที่ที่สามารถดูวิวพระอาทิตย์ขึ้น และได้เห็นยอดเขาที่สูงที่สุดในประเทศไทยทั้ง 3 ลูกพร้อมกัน เมื่อมองลงไปเบื้องล่างในจุดเดียวกันที่ครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นครั้งแรกที่เราได้รู้จักดอยลูกนี้ ที่ผมเคยเฝ้าคอยเวลา จากปีเป็นเดือน จากเดือนเป็นสัปดาห์ จากสัปดาห์เป็นวัน จนกระทั่งได้มาเดินทาง ได้มาศึกษาธรรมชาติ ได้มาสานสัมพันธ์ ได้มิตรภาพดีๆระหว่างทาง ซึ่งเป็นเส้นทางที่ผู้คนต่างสถานที่ต่างภูมิหลังมาอยู่ร่วมกัน และมีจุดหมายเดียวกัน ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในบางสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เหมือนคำคำหนึ่งที่เราเคยได้ยินมาว่า เพราะไม่มีกล้องตัวใดในโลกที่จะสามารถซึมซับภาพความสวยงามเหล่านี้ได้ดีเท่าสองตาของเรา และดอยหลวงเชียงดาวจะอยู่ในความทรงจำที่ดีของผมตลอดไป